ร้านปั้นแป้งที่แปลว่าปาท่องโก๋สะบัดน้ำมันวันนี้พลอยอยู่ที่ตลาดดอกไม้ปากคลองตลาด
วัน
ร้านนี้เขาทอดปาท่องโก๋ทีละห้ากระทะเลยนะ แถมเขายังมีเครื่องสะบัดน้ำมันที่เรายังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแถมยังมี
แถม
option เสริมเป็นนมข้นและสังขยาใบเตยพลอยสั่งเป็นชุดปาท่องโก๋คู่กับสังขยามาหนึ่งชุดจังหวะที่เห็นน้องปั้นแป้งจะบอกว่าว้าวมากเพราะว่าตัวน้องคือโคตรใหญ่กว่าที่เราเคยกินมาน้องจะมีความอวบอิ่มตะมุตะมิแบบนี้เลยตอนร้อนๆนี่คือกรอบนอกนุ่มในที่สุดอมน้ำมันน้อยกว่าปาท่องโก๋ทั่วไปที่เราเคยกินมาแล้วก็เพิ่มความฟินคูณสองโดยจุ่มลงไปในสังขยาใบเตยรสชาติของสังขยาใบเตยของเขาก็คือไม่หวานมากทุกคนทานคู่กับน้องปั้นแป้งเนี่ยคือมันลงตัวที่สุด
จัง เพราะ น้อง กิน อม แล้ว รส อืม
เป็นร้านปาท่องโก๋ที่ไม่ได้เปิดตอนเช้านะคะ เพราะว่าเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป เอาเป็นว่าถ้าใครอยากตามมาชิมพลอยแนะนำให้กด
เอา
save คลิปนี้ไว้และรีบตามรอย PLOY TOGO มาเลย